ตาก็มาแต่เช้าเลย ตามาสีเขาบ่
เออลา
<laughs>
นั่งเลยนะ
สวัสดีครับ มื้อนี้เช้านี้ครับ อยู่จังหวัดหนองคายครับผม พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆ ปลูกหญ้า
ขนลุก
ปลูกหญ้าบ่ลูก ปลูกหญ้างัวเลย หญ้าเขียวเขียวกับเขียวดีขนาด แม่นบ่ลูก หญ้าเขียวบ่ลูก
หญ้าเขียวมาก
<laughs>
แต่คนบ่กินบ่ได้เด้
เต้ลองกินเบิ่ง
แหละขนาดขนาดใบไม้ยังบ่กล้ากินเลย
บ่
พ่ออันนี้เขาเอิ้นว่าต้นหยังน่ะ
ปลูกหญ้าไว้งัวครับ จักบ่ลูก พ่อก็บ่รู้เลย
ทุกว่าต้นหมอนไอ้แม่ก็มาชวนต้นงวงช้างต้นงวงช้าง
จะบ่
เราเคยเอามาดูดอยู่เลยล่ะพ่อ
บ่
โคตรหวานเลย
บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศดีดี อากาศดีมาก
รถว่าได้จะขั้นใหญ่แล้ว
สวนผักก็งามคือเก่าครับ อุ้ยสะระแหน่เนาะสอนสะระแหน่ปะ
พ่อ มันมีดอกที่เหี่ยว
ป้าสะระแหน่ บักนาวกำลังเป็นหน่วย นาวกำลังงามครับ
เฮ้ยเกือบจะตกแตก
<laughs> ตัวเต็มอุดมเลย
ลูกเกือบจะตกแตกแต่ว่าตกเด้
อืม
พ่อเอามาให้อีแม่ปลูกผักสบาย
อันใดยางรถน่ะบ่
อืม
เอ้ามันห้องเหรอมันหิวเหรอ อยากออกคอกเหรอ อยากออกคอกเลยบ่สู เออ <laughs> โอ้มันห้องหาหมู่หมู่มันมาแล้วพุ่น ตายแล้วถึงมาแล้ว
พ่อ
ครับ
ตอนกลางคืนงัวน่ะมันนอนบ่
นอนตัว
นอนคือคนนี่บ่
อืม โอ้ยหญ้างามอีหลีครับ มีแต่ป่าหญ้า ทางไร่นาก็มี
พ่อ อันนั้นต้นมะขามบอก
บ่มีนะ
ที่มันออกไหม
ต้นมะม่วงมันบ่ลูก ตะวันขึ้นยามเช้าครับพี่น้อง เพื่อท้าพ่อยังลูก มันเปียก <laughs> ต้นหญ้าครับ หญ้าหวาน ฝนตกใส่งามงาม <laughs> เพื่อนหน่อย เพื่อนหน่อยพาชมบรรยากาศยามเช้าครับ หน่อยก็หึงเสียกันเบิ่งเด้อ ว่าอายขี้โพด
คันน่ะ
คัน
พ่อ พ่อเอิ้นพ่อจะออกหอกแล้ว
<laughs> อืม
อีอันนี้ละตัวใหญ่กว่าหมู่
อืม อิหยังลูกมันชื่อหยัง
อีหยังอะ
เอ้าจำบ่ได้ เจ้าของจำบ่ได้ดอก
พ่อ โอ้มันออกมันออกซื้อว่าอีหยัง พ่อลูกจะพาจะได้บ่ได้มันสิซ่อน
เด้ มันออกคอกบ่ได้นะลูก โอ้ต้นสักกำลังงาม กำลังท่วมหัวครับ
อ้าวมันมาได้เลยจี มาแล้วแค่นี้ โอ้ พักเรือ
อากาศดีมากครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหมอกหมอกยังหลายอยู่ หมอกยังติดไว้เปียกๆอยู่
พ่อลูกขอต้นอันนี้ได้บ่เนี่ย
ต้นหยัง
เนี่ย
ชื่อหยังอะต้นหยังลูก
มันเป็นต้นดอกไม้ที่มีติดกันแล้วก็อยู่นำกัน
ต้นหญ้าซื่อๆมั้งนี่พ่อบ่รู้ต้นหยังชื่อหยังบ่นี่ ใส่ดอกมัน
ลูกเคยเห็นอยู่งานวัดอยู่น่ะ
แม่นบ่
อืม
เพิ่นเอาไปประดับติ
ใช่ เอาไปประดับงานวัด
อืม
โคตรสวยเลยอ่ะ อันนี้ก็สวยคือกัน
อืม
ขอจับมือทั้งบนพอจับกับนะบุ
มันคือสมมันสมดิม่วงต้น เหี้ย ยังว่าอยู่บ่ ยังว่าอยู่ล่ะ ยังว่าได้บ่ เอาเปียกน้ำเลยลูก น้องบาด หญ้าบาดเด้ อ๋อนี่ขุดที่ลงนี่
พ่อว่ามันสิมาได้บ่
มาบ่ได้แล้วลูกมันคาลวด ต้องพูดซาเลยมันนี่เปียกดิ ต้นกล้วยเขากำลังขึ้น หลากกำลังเดินมั้งนี่
เออ แต่
ที่จะกินง่ายบ่ล่ะฟังนี่
พ่อลูกสิพานไปได้บ่
ยังก็สิผ่านมาบ่ได้
เออ
ต้นกล้วยตายจากต้นบ่นี่บ่บ่ตายจากต้นวะ
บ่ตาย
มีต้นหมากไม้น่ะตาย ดินบ่ดีเนาะ
แต่ว่ามัน บ่ทันได้งาม
อืม
ดินมันดิน
อ้า
มันดินเลิกมันดินบ่งาม มันก็จะ
ฟาดหัวแล้ว
แพขนาดแล้วอยู่คูห้องก็เฮ็ด
บ่
เฮ็ดคูห้องจน กล้วยเขาเคยกินเลย งาม
ซื้อปลามาปล่อยบ่
ซื้อมาปล่อย
มีมีปลาอย่างนี้นี่ มีปลาใหญ่อยู่บ่ ซื้อมาปล่อยไม่ได้กิน
ปลาน้อยเขาเรียกมัน ปลาน้อยปลาขวางมาปล่อย
อืม เป็นตรงยืนตรง
เขาให้มาตามถุง สิบ่ยังอยู่บ่
ปลายัง
เห็นตายถึงเป็นนี้ คือพวกปลานิลปลาตะเพียนปลาไหนมันมีซื้อมาปล่อยเลย
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลาใน
อืม ปล่อยลงเนี่ย
ยี่สก
แต่ซุมนั้นมันบ่
ไงบ่
บ่เพิ่นใหญ่ใหญ่อยู่แล้วปลา ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเฮ็ดสมเนาะ
ปล่อยให้มัน ปล่อยให้บ่ถูกมันใหญ่ ใหญ่เลี้ยงหลาย
โอ้หญ้างามเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องตอบด้วย
ตอนทำมันหยัง
ได้ใส่ปุ๋ยบ่ลุงนี่หญ้าไหม
บ่ได้ใส่เด้ปุ๋ย
บ่
ว่าคันใส่ปุ๋ยได้มันก็ แต่สายยางมันก็ซื้อหั่นน่ะฝนก็ตกสายยางซื้อมาโค่นนี่
อืม
เออแป้งกลับบ้านมาหรอ
เนี่ย
กลับบ้านมาแล้วแต่
ย่างไปอยู่ในบ้านลุงน่ะ
บ่
ผู้ใด
ไอ้แป้ง
โอ้ว่าขอเงิน
<laughs>
ขอเงินไปโรงเรียน
เงินไปแบ่งไป
อะไร
เดี๋ยวว่าจังได
แล้วบอกว่าเราสิไปรับปันบัตรที่โรงเรียนหัวบอก
ปลาบ่อน
<laughs> เป็นเดียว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 อยู่นี่
อืม ว่าก็ไป
สาลุมดิ
กัน
ปลาลุงมันมีแต่ปลาบึกปลา เดี๋ยวปลาบึกขึ้นมาปล่อยเท่านี้บ่บ่กินเลย
ยังบ่มาตัวไอ้พวก
กินแล้ว
มามา
กินแล้ว
ฮะ บ่มา
หิวปลานั้นได้หลายอยู่
ลางาน
บ่
มันบ่ได้ออกมันบ่มี
บ่อยากลางาน
แต่ว่ามันบ่กินเลย
แสดงว่าเขาบอกขึ้นฮอดมึงเป็น
อืม
มันปลาบึกปลอมแต่ว่า
งานบ่
เป็นปลาบึกเป็นเป็นปลาบึกปลาสบาย
อืม
เขาบ่ขึ้นฮอดมึง
เอาปลามุมๆนี่ปลาแนว
มาแล้ว
พาลูกพางไปได้ชิวๆไม่ต้องเปื้อนอย่างเลย
อืม
อันนี้ก็
เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสั้นๆเท่านี้แหละปลาไทยปลาหญ้าเบิ่งครับ หญ้าเลี้ยงวัวหญ้าหวาน หญ้านี่เปีย ไปแล้วจบคลิปเปิดจบคลิป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>